ยะเลยนะ บอกว่าไม่ไหวมากตอนกลางคืน
ครับ
มันเหม็นกลิ่นขยะมากเลยค่ะ แล้วตอนกลางวันเนี่ยก็ยังมีปัญหาเรื่องของฝุ่นด้วย เพราะฉะนั้นอยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาช่วยหน่อยได้ไหม คือเข้าใจว่ามันเป็นจุดพักขยะต้องมาพักตรงนี้ก่อน
อืม
และจะให้เคลียร์ในเร็ววันคงยาก แต่อย่างน้อยๆฉีดน้ำหน่อยได้ไหม
อา
ฉีดน้ำบนถนนให้ฝุ่นมันน้อยลงหน่อย
เรียกว่าไม่หายก็บรรเทามันสักนิดหนึ่งอะ
ใช่นะคะ เพราะเขาก็กังวลเหมือนกันว่าโอ้โหดูจากปริมาณแล้วเนี่ยหนึ่งสัปดาห์จะเอาออกไปได้จริงหรือ เพราะว่าผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเขาบอกเอาไว้ว่าขอเวลาหนึ่งสัปดาห์ แต่เขาดูท่าทีแล้วไม่น่าจะได้นะหนึ่งสัปดาห์
อืม
เขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าหนึ่งสัปดาห์ไม่ได้แล้วมันจะนานแค่ไหนอะที่ต้องใช้ชีวิตอยู่กับมลพิษทางกลิ่นกับสารเคมีแบบนี้นะคะ ฟังเสียงชาวบ้านกันหน่อยค่ะ
การที่บ่อขยะมาอยู่หน้าร้านเราก็คือส่งผลกระทบมากๆ แล้วก็อีกอย่างตรงเนี้ยค่ะ มันเป็นที่ชุมชน แล้วก็บ่อขยะมันมีสองบ่อที่ว่าใหญ่ใช่ไหมคะ ก็คือสองบ่อเนี้ยมันอยู่ท่ามกลางคือโรงเรียน โรงเรียนวัด ก็คือชุมชนหาดใหญ่ก็คือ ตอนเนี้ยก็คือเต็มไปด้วยขยะ
แต่ว่าเหมือนมีรถน้ำมาฉีดหรือว่า กับรถบรรทุก แบบช้านิดนึงอ่ะมันก็โอเคอยู่ยังรับได้ครับแต่ว่าตอนนี้ฝุ่นแบบเยอะมาก
น่าจะแย่มากๆค่ะ เพราะว่ากลิ่น
ผมว่าน่าจะเกินอ่ะเดือนนึง
ใช่อันเนี้ยก็คือมันเป็นขยะที่ยังใหม่
น่าจะเกิน
แต่ว่าอย่าลืมว่าฝนต้องตก เดี๋ยวเดี๋ยวพายุก็จะมาอีกกลิ่นก็จะมาอีก
นี่แหละค่ะที่เป็นความเดือดร้อนคือจุดที่สองนะคะที่เรายังเห็นขยะเป็นจำนวนมากแต่ว่าจุดพักขยะแยกสะพานดำค่ะคุณผู้ชมจุดนี้เนี่ยเขาบอกว่าเจ้าหน้าที่ก็ช่วยกันเก็บขยะออกจนเกือบหมดแล้วนะคะเคลียร์กันนี่ขนาดตอนกลางคืนแบบนี้ใช่ไหมคะต้องเปิดไฟทำงานกันทั้งกลางวันกลางคืนเลยค่ะมีการนำขยะไปทิ้งแล้วกว่า
ครับ
เก้าหมื่นห้าพันสามร้อยเจ็ด ตัน แล้วก็มีการทำความสะอาดถนนนะคะดำเนินการไปแล้ว สามร้อยยี่สิบเก้า กิโลเมตรจาก สามร้อยเก้าสิบสี่ กิโลเมตรชาวบ้านบอกเข้าใจแหละเห็นว่า เจ้าหน้าที่ก็ทำงานกันอย่างเต็มที่
อืม
แต่ก็อยากให้เห็นใจความเดือดร้อนเหมือนกันอย่างที่ชาวบ้านเขาพูดว่าเดี๋ยวฝนจะมาเพราะว่าช่วงนี้มีฝนตกจริงๆตกทั่วไทยเลยค่ะอย่างภาคกลางกับภาคอีสานเนี่ยตกประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ภาคเหนือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนภาคใต้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะจะไปตกหนักอยู่แถวๆที่จังหวัดชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาแล้วก็นราธิวาสรวมไปถึงที่ระนองพังงาตรังแล้วก็สตูลด้วยอย่างที่เขาบอกว่าเดี๋ยวพอมีฝนมาเพิ่มขยะมันก็จะเน่า
ใช
อื่ ม
กลิ่นมันก็จะมา
โอ้โฮรุนแรงไปใหญ่เลย
คือ ขยะแห้งเนี่ยพอทนนะ
ครับ
ขยะเปียกพอเลย
อืม
ไม่ไหวคุณผู้ชมมันมันมันเหม็นแบบโหยทวีคูณเลยนะคะ
อืม อา
แล้วอาจจะตามมาด้วยโรคต่างๆด้วยนะคะก็
เชื้อโรคมันก็จะเยอะขึ้นน่ะคุณผู้ชม
อืม